บุรีรัมย์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ กันดูนะครับว่า มีใส่อะไรตัวไหนไปไปบ้างนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดู ก็จะมีแผ่นป้าย นะครับแผ่นติดป้ายเบอร์จะมืดหน่อยครับผม เดี๋ยว นะครับแผ่นติดป้ายเบอร์ก็จะเป็นสีดำนะครับ ครับแล้วก็จะมีบังโคลน บังโคลนผมก็สั่งจาก Lazada ครับ สั่งจาก Lazada รวมส่งก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าบาท สั่งจากจีน แต่นานครับ เป็นเดือนกว่าจะได้ครับผม แต่ใช้ใช้ดีอยู่นะ ผมว่ามันพอได้อยู่ ครับ นี่นะครับ ป้ายเบอร์กับบังโคลนที่ผมเพิ่งใส่ ใส่ใหม่ แล้วก็จะมี คาบู ผมใส่เป็นของเคเหลี่ยมครับ ตอนแรกผมใส่เป็นเอ็นโปเนี่ยผม มาลองใส่เคเหลี่ยมดูนะครับ ก็ต่างจากเดิมเยอะเลยครับ บิดติดมือดี ครับ ไม่รอรอบไม่อะไรเลยครับ ขับสนุก ใส่เป็นเอ็นใส่เป็นเคเหลี่ยมปากยี่แปดนะครับเนี่ยตัวนี้ แล้วก็จะมีเปลี่ยนใหม่ก็จะมีหัวเทียน นะครับ ตัวนี้ เบอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับ หัวเทียน เอ็น จี เค เบอร์เก้านะครับ เป็นตัวแบบเบอร์พิเศษ ผมว่า ใช้ดีไฟแดงดีด้วยครับ ตัวเนี้ย แล้วก็จะมีโช้คหลังที่ผมเปลี่ยน ตอนแรกผมใส่เป็นโช้คเดิม โช้คเดิมเทน่า แล้วทีนี้ผมเปลี่ยนมาใส่เป็น โช้คหลังแดด โช้คหลังแดดครับ ก็ทรงประมาณนี้เลย สูงกว่าของเทน่าประมาณ สิบมิลครับ นี่ครับประมาณนี้ โช้คเดิมเทน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบ ความสูงครับสองร้อยสี่สิบแต่ของแดดจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบครับ จะต่างกันนิดเดียวครับ นี่ก็สูงมาหน่อย นะครับทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไปก็จะมีสเตอร์หลัง ว่ารอบที่แล้วผมไปเข้าป่ามาครับ ก็ใส่เป็น สิบสามหน้าสิบสามหลัง สี่สิบสองครับ แต่ตอนนี้ผมเพิ่มเป็นข้างหน้าผมใส่เป็นสิบสี่ฟัน นะครับ หน้าสิบสี่ หลังเนี่ยครับ เท่ากับจานเลยครับห้าสิบสองฟันข้างหลัง เนี่ยใส่แต่ยังไม่ได้ลองไปขับดูเลยครับ รอบเนี้ยตั้งแต่เปลี่ยนมา นี่ครับ ประมาณนี้ ไปลุยป่ามารอบเดียวครับ มาดูยาง เนี่ยครับ ดอกไปแล้วครับ เนี่ย ดอกยางตะกุย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมี ยังไม่มีอะไรครับ ก็เหลือ น่าจะ เหลือท่อครับ เหลือท่อที่ว่ายังไม่ได้สั่ง แล้วก็ใส่ตัว ดันโซ่ตัวหน่อยครับ ตอนเนี้ย เนี่ยครับ จะใส่ตัวดันโซ่ ก็จะมีเบาะ ที่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน ท่อนะครับ ท่อเดี๋ยวเก็บตังค์สักหน่อย จัดท่อใหม่สักใบนะครับ ใส่เป็นท่อยก ท่อนี้ก็เข้าป่านี่ก็กลัวบุบนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยว คลิปหน้าครับเดี๋ยวค่อยดูว่าผมจะ มาทำอะไรเพิ่มนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะทำอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วแหละครับเหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างก็จะเสร็จแล้ว ครับ เนี่ยครับทรงก็จะประมาณนี้ครับโช้คหน้าก็ยังเป็นโช้คหน้าเดิม ครับไม่ได้ต่อ โช้คหลังก็เป็นโช้คหลังแรดนะครับ เนี่ย ถ้าไงฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นะครับ ทรงประมาณนี้เลย สวัสดีครับผม